สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์โพสต์อีโมจิ Facebook กันนะครับผมโดยเว็บ KM Social นะครับ สำหรับการเข้ามาในเว็บไซต์นะครับก็ให้เพื่อนๆจิ้มเข้าไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะฮะหรือเพื่อนๆจะ search หาคำว่า KM Social ก็ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกนะครับก็ให้เราแวะมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับเพื่อนๆมากดที่สมัครใช้งานนะครับก็ให้เพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้เมลรหัสผ่านนะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้านล่างเลยนะครับผม หรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะครับ แล้วเมื่อเราสมัครกันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะฮะ เมื่อเพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับผมก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลย มองมาที่ด้านซ้ายมือของเพื่อนนะครับก็จะเห็นเป็นแท็บเมนูต่างๆนะครับรวมอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการกดสั่งออเดอร์นะครับเติมเงินประวัติการสั่งซื้อติดต่อแอดมินหรืออื่นๆนะครับก็จะรวมกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะฮะ มองมาที่ด้านบนขวามือนะครับเพื่อนๆจะเห็นปุ่มตั้งค่าบัญชีนะครับแล้วก็ยอดเงินนะครับสำหรับยอดเงินด้านนี้นะครับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกอาจจะยังไม่มีกันนะครับเดี๋ยวเราแวะมาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะฮะเพื่อนๆมากดที่เติมเงินด้านซ้ายมือนะครับผมในทางเว็บไซต์นะครับก็จะมี2ช่องทางนะครับในการเลือกเติมนะครับผมแต่ละช่องทางก็จะมีคำแนะนำที่ต่างกันไปนะฮะเพื่อนๆอย่าลืมอ่านกันก่อนนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นสแกน QR code นะครับสำหรับทุกธนาคารเลยนะครับผมช่องทางที่2ก็จะเป็นคริปโตเคอเรนซีนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็สามารถนำคริปโตนะครับจะบิตคอยน์หรือ Ethereum นะครับก็สามารถนำมาใช้งานกันได้นะครับมาด้านล่างนะครับที่เป็นตารางนะครับก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเพื่อนๆนะครับอยู่ด้านล่างนี้สำหรับการเติมนะครับเพื่อนๆก็เลือกช่องทางที่สะดวกกันได้เลยนะครับผมจะเลือกเป็น QR code แล้วกันนะครับเป็นช่องทางที่ง่ายและสะดวกมากๆเลยนะครับเพื่อนๆก็มาใส่ยอดเงินเข้าไปนะครับกดจ่าย QR code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนจ่ายกันได้เลยนะครับง่ายมากๆเลยนะฮะ แล้วเมื่อเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับเรามากดสั่งออเดอร์กันดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับผม มาเลือกที่หมวดหมู่นะครับผมแล้วก็เลื่อนมาบริเวณFacebook นะครับหาคำว่าเพิ่มไลค์โพสต์อีโมจินะครับมาด้านล่างบริการนะครับผมก็จะมีบริการให้เราเลือกนะครับผมก็จะมีอีโมจิให้เราเลือกนะครับแล้วก็จะมี rate ราคาที่ต่างกันไปในแต่ละบล็อกนะครับผมเพื่อนๆก็ลองอ่านและเลือกกันได้เลยนะครับผม ในวันนี้ผมจะเลือกเป็นหัวใจแล้วกันอันแรกแล้วกันนะครับผม มาด้านล่างนะครับช่องลิงก์ช่องจำนวนนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนๆนำลิงก์นะครับของโพสต์นะครับที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดไลค์โพสต์อีโมจินะครับมาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลยนะฮะส่วนจำนวนนะครับก็คือจำนวนยอดไลค์โพสต์อีโมจิที่เพื่อนๆอยากจะเพิ่มนะครับอยากได้เท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะฮะก็จะมีขั้นต่ำอยู่ที่30นะครับสูงสุดอยู่ที่ 10,000 นะครับผมก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าโพสต์นะครับแต่ตอนนี้ที่หน้าโพสต์ของเรานะครับมียอดไลค์อีโมจินะครับรวมกันอยู่ที่3นะครับผมก็ให้เพื่อนๆมา copy ลิงก์โพสต์นะครับ นำมาวางที่ช่องลิงก์ใส่จำนวนเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่100แล้วกันนะครับ เมื่อเพื่อนๆกรอกครบแล้วนะครับผมก็จะเห็นค่าบริการโชว์ขึ้นมานะครับผมตรงช่องค่าใช้จ่ายนะฮะก็ลองตรวจสอบกันก่อนได้นะฮะเมื่อเรากรอกกันครบแล้วก็กดส่งเลยนะฮะเมื่อเพื่อนๆกดส่งไปแล้วนะครับผมก็จะเห็นกล่องเขียวๆขึ้นมานะครับคือเมื่อได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนๆเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะฮะถ้าเพื่อนๆนะครับต้องการจะดูสถานะออเดอร์นะครับว่าทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับหรืออยากจะดูประวัติออเดอร์นะครับก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับผม ในหน้านี้นะครับก็จะโชว์ออเดอร์นะครับที่เราเคยกดกันมาทั้งหมดเลยครับโดยด้านบนนะครับก็จะเป็นออเดอร์ที่เราเพิ่งกดกันไปนะครับสถานะจะอยู่ด้านขวามือนะครับขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับส่วนทางด้านซ้ายมือจะเป็นเลขรหัสออเดอร์นะครับ ช่องตรงกลางก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆที่เรากรอกกันไปนะฮะและถ้าหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินกันได้นะครับมากดที่ติดต่อแอดมินนะครับทางด้านซ้ายมือหากพบปัญหานะครับอย่างเช่นนะกดสั่งออเดอร์ไม่ติดนะครับเติมเงินไม่เข้าหรือบริการมีความล่าช้านะครับเพื่อนๆก็เข้ามาแจ้งกันได้เลยนะฮะก็มาเลือกที่หมวดหมู่ปัญหานะครับออเดอร์การชำระเงินหรืออื่นๆนะครับมาแจ้งปัญหาที่ช่องที่2ใส่เลขออเดอร์เข้าไปที่ช่องที่3นะครับผมแล้วก็มาพิมพ์ข้อความหาแอดมินได้เลยนะครับว่าปัญหาของเพื่อนคืออะไรนะครับผมเพื่อความรวดเร็วนะครับในการแก้ไขปัญหา หรือถ้าหากเพื่อนๆสามารถแคปภาพได้ทันนะครับตอนเกิดปัญหานะครับก็สามารถ add ไฟล์รูปภาพเข้าไปได้นะครับที่ attach ไฟล์ตรงนี้นะฮะ และถ้าหากเพื่อนๆนะครับชอบใจบริการของทางเว็บไซต์นะครับ KM Social นะครับก็สามารถแนะนำให้คนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันได้นะครับเพื่อนๆมากดที่แนะนำเพื่อนนะครับมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะครับเพื่อนๆจะได้ค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับ 3% นะครับเมื่อคนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันแล้วนะฮะแล้วเมื่อเรากดออเดอร์ก็เสร็จแล้วนะครับเรากลับมาดูที่หน้าโพสต์กันดีกว่านะครับในตอนนี้นะครับที่หน้าโพสต์นะครับมียอดไลค์อีโมจินะครับรวมกันอยู่ที่3นะครับเดี๋ยวเรามา refresh หน้ากันดูนะครับว่ายอดขึ้นมาหรือยังนะครับยังไม่ขึ้นมานะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องใจร้อนไปนะครับผมเดี๋ยวทางเว็บไซต์จะค่อยๆเพิ่มยอดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าหากช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยนะครับเพื่อนๆก็เข้าไปแจ้งแอดมินกันได้เลยนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของเพื่อนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ยอดขึ้นมาเยอะๆแล้วดีกว่านะฮะมาแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับทางเว็บไซต์ก็ได้ทำการเพิ่มยอดหัวใจขึ้นมาแล้วนะครับผมก็จากเดิมนะครับมีอยู่ประมาณ 3-4 หัวใจนะครับยอดไลค์อีโมจิตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น 105 ไลค์อีโมจิแล้วนะครับผม ใช้เวลากันไม่นานนะครับผมแถมมียอดเกินขึ้นมาด้วยนะครับเพื่อนๆก็เป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองนะครับก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับในวันนี้นะครับก่อนจากกันไปก็ขอฝากเว็บไซต์ KM Social ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอนะครับก็จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะฮะ ในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ